เรารู้สึกว่าแต่ละวันเราทำงานหนักมากเลยค่ะเราตื่นตี 2ไปขายของถึง6 โมง พระเยซูเป็นทางรอดที่ติดบนต้นไม้สูงๆค่ะสีเหลืองๆแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้แบบหาสาเหตุไม่ได้ว่าเราร้องไห้ทำไมค่ะแต่ว่าก็โล่ง เคยดูอาจารย์จาก YouTube ค่ะแล้วก็รู้จักพี่ชูค่ะรู้จักผ่านใน Love Group ค่ะอยู่ๆพี่ชูเขาก็บอกว่าอาจารย์คมเอกจะมาแล้วก็บอกว่า อยากให้เราได้รับการปลดปล่อยค่ะเพราะว่าหนูมีพี่น้อง4 คนแล้วก็เหมือนเราก็เป็นหางอย่างเงี้ยเขาเป็นหัวแล้วเรารู้สึกว่าแต่ละวันเราทำงานหนักมากเลยค่ะหนูตื่นตี 2ไปขายของถึง6 โมงพอดีพี่สาวหนูเสียแล้วมีหลานอีก3 คนที่หนูต้องดูแลให้เขาแล้วลูกหนูอีก1 คนหนูกับแฟนหย่ากันตอนที่ท้องค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยอะค่ะคือมันเหนื่อยเราพักเราก็หายแต่หนูไม่รู้ว่าหนูเหนื่อยอะไรแล้วหนูก็ไม่รู้ว่า เราควรอธิษฐานยังไงควรใช้ชีวิตอยู่ยังไงคือหนูรับเชื่อพระเจ้าตั้งแต่อายุ 22 ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือ 32 หนูรับเชื่อพระเจ้าผ่านพี่คนนึงที่เขาอยู่หางดงอะค่ะบ้านเขาเป็นคริสเตียนตั้งแต่เล็กจนโตหนูชอบแบบเกี่ยวกับวิญญาณนะคะเราหลับไม่ได้เหมือนโดนถูกบีบคอแล้วเราขยับไม่ได้หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่พอไปนอนบ้านหลังนั้นนะคะ หลับสนิทแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแบบบอกไม่ถูกแต่หนูยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะแต่ตั้งแต่เล็กจนโตหนูเห็นป้ายแถวบ้านหนูว่าพระเยซูเป็นทางรอดที่ติดบนต้นไม้สูงๆค่ะสีเหลืองๆแล้วทีเนี้ยพี่เขาบอกว่าเหมือนพระเจ้าช่วยได้เหมือนเขาบอกว่าดีเรารู้สึกว่าอะไรที่เขาบอกว่าดีเราก็ดีเราก็ทำตามอาจารย์เขาก็เลยให้รับเชื่อแล้วก็จุ่มน้ำเสร็จทุกคนแยกกันนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าเราต้องเข้าโบสถ์เราต้องผูกพันตัวคือหนูไม่รู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตไงหนูก็ยังเข้าวัดหนูก็ยังใส่บาตร หนูก็ยังสวดมนต์เพราะว่าที่บ้านหนูจะเคร่งค่ะทำงานนะคะแต่มันไม่มีความสุข ที่ทำงานก็เอาเปรียบ เราเป็นคนพูดไม่เก่งเราทำเยอะกว่าเขา แต่เราก็โดนโกงอะค่ะหนูอยู่คนเดียวเช่าห้องเนี่ยค่ะไฟแช็กหรือว่ามีดอะค่ะจะอยู่ติดห้องไม่ได้ในความคิดเราเป็นเสียงของเราเองว่าแทงเลยเอาไฟแช็กจุดห้องเผาเลยทั้งที่เราเป็นคนกลัวเจ็บค่ะเวลาเล่าให้เพื่อนฟังเราก็จะร้องเหมือนเรารู้สึกแย่มากเลยแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าจะพาไปสวนปรุงอย่างเดียวเลยแล้วก็ฉันไม่ได้บ้าอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ไม่เชื่อแล้วก็มาเจอคุณหมอวรุณค่ะแล้วก็ฟังมาแล้วก็เราไม่เคยเห็นไงคะแล้วก็ฟังฟังแล้วรู้สึกว่า ก็เริ่มอยากรู้จักค่ะเริ่มหิวกระหายเห็น คำเทศของอาจารย์หมออาจารย์คมเอกค่ะก็ฟังแล้วเราก็เคยถูกแตะจากคำพยานของคุณหมอวรุณนะคะแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้แบบหาสาเหตุไม่ได้ว่าเราร้องไห้ทำไมค่ะแต่ว่าก็โล่งอย่างเมื่อกี้ก็โล่งค่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่ชูก็เหมือนกับก็หนุนใจมากๆค่ะว่าอยากให้มาแล้วก็บอกอยากให้มาคือใจหนูมาถึงแล้วนะคะแต่หนูมองไม่เห็นทางค่ะหนูก็คิดว่าพระเจ้าค่ะลูกจะไปยังไงเพราะทุกครั้งที่หนูมาโบสถ์แม่จะแช่งตามอะค่ะหรือไม่ก็หนูจะรถล้มมีดฟันนิ้วเลยอะค่ะหนูก็รู้สึกว่าทำไม มันจะต้องเจ็บตัวทุกครั้งทุกวันอาทิตย์ค่ะสุดท้ายก็ได้มาหนูก็ขอพี่เขยว่าขอพี่เขยช่วยไปส่งที่นี่ได้ไหมพี่เขยก็บอกว่าโอ้พี่ยุ่งมากเลยพี่ไม่มีเวลาก็อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะก็จอดที่นี่หนูจะไปหนูก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยค่ะอยู่ตรงไหนนะคะแต่หนูก็ดูแล้วก็เดินเดินมาเดินเข้าซอยมาก็ หนูก็คุยกับพระเจ้าพระเจ้าลูกจะเอาไงคือหนูก็ฟังเสียงพระเจ้าไม่เก่งค่ะแต่ก็เจอรถซาเล้งแล้วหนูก็ถามดีกว่าพอถามเขาก็บอกว่าต้องออกไปทางโน้นไปสี่แยกต้องใช้เวลาไกลเลยนะแต่ว่าใน location มันบอกว่าเข้าซอยเนี้ยค่ะแป๊บนึงเจ๊คนนั้นก็บอกว่าอ๋อพี่มีเพื่อนเป็นคริสเตียนแล้วเขาก็ต่อสายพอหนูพูดเขาตื่นเต้นนะคะว่าอาจารย์คมเอกมาเขาว่าเขาฟังอุ๊ยขอบพระเจ้าหนูก็รู้สึกว่าไม่บังเอิญละมั้งค่ะเหมือนพี่เขาตื่นเต้นกำลังจะคุยกันแบบเหมือนพี่เขาก็น่าอยากจะมาค่ะแล้วก็มีไปรษณีย์เขากำลังส่งของมาจอดพอดีทำให้เราสามารถถามเขาบอกตรงเข้าไปเลยขอบคุณพระเจ้าเฮ้ยมันไม่บังเอิญขอบคุณพระเจ้าหนูนั่งซาเล้งมาน้ำตาก็ไหลมาเฮ้ยมาถึงได้จริงๆขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่บรรยากาศแบบนี้ค่ะหนูก็ขอพระเจ้าลูกก็ไม่อยากเป็นเหมือนเดิมเนี่ยถ้าพระเจ้าจะให้ลูกรอดก็เมตตาลูกและครอบครัวแล้วก็ลูกสาวของลูกด้วยเถิดอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีอะไรที่ลูกยังไม่ได้กลับใจก็บอกเมตตาลูกด้วยช่วยลูกด้วยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะแล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้ด้วยค่ะเป็นพระพรขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องอยากจะไปสวรรค์อยากจะมีชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์พระเจ้าทรงส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เพื่อเอาความบาปเอาความเจ็บป่วยเอาความหายนะเอาคำสาปแช่งออกจากชีวิตของเราไปถ้าเรามาเชื่อในพระองค์พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะให้ชีวิตกับเราและชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์เมื่อเราเชื่อ1ยอห์นบทที่4ข้อ8พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับพระเจ้ารักพี่น้องมากพระเจ้าอยากให้พี่น้อง ไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์หลังจากจากโลกนี้ไปและพระองค์อยากให้พี่น้องมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในโลกนี้มาเป็นลูกของพระเจ้าดีไหมครับง่ายมากตัดสินใจเชื่อด้วยใจว่าพระเจ้ารักพี่น้องและส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่พี่น้องจ่ายราคาให้แก่พี่น้องและพี่น้องอธิษฐานพูดมาดังๆต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและกลับใจจากความบาปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับขอเชิญมาเป็นลูกของพระเจ้าผมจะนำท่านอธิษฐานข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอบคุณพระองค์ ที่ส่งพระเยซู มาสิ้นพระชน หลั่งพระโลหิต ที่ไม้กางเขน เพื่อยกความผิดบาป ของลูกออกไป และนำพระพร และความชอบธรรม เข้ามาในชีวิตของลูก องค์พระเยซู ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะดำเนินชีวิต ที่เชื่อฟังพระองค์ รับใช้พระองค์ ดำเนินชีวิต ด้วยความเชื่อ ขอพระองค์อวยพรลูก พิทักษ์รักษาลูก นำทางลูก ใช้ชีวิตของลูก ในนามพระเยซู ลูกบังเกิดใหม่แล้ววันนี้ ขอบคุณพระเจ้า เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่มาเป็นลูกของพระเจ้าผมรับเชื่อพระเจ้าเมื่อเกือบ40 ปีมาแล้วนะครับไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ หาโบสถ์ที่ดีๆอยู่ เรียนพระวจนะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานไปสามัคคีธรรมรับใช้พระเจ้าเติบโตไปในทางของพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและความรักนะครับ หวังว่าจะได้พบพี่น้อง สักที่หนึ่งในโลกนี้หรือไม่เราก็พบกันในสวรรค์นะครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ